อะไรเงี้ย
แล้วคนเล่นน้ำของของเมืองไทยเนี่ยโรคจิตสังเกตไหมก็เขาเรียกว่ามันจะมีกองกำลังอิสระ
ครับทำไมพี่
อ่า
สมมติถ้าเราไปเข้าสาร ถ้าเราไปเข้าสารไปสีลม
อ่า
หนูชอบอะคำนี้
ใช่ไหมไปที่ อาร์ ซี เอ เนี่ยอ่ะ
อ่ากอง
อ่า
แสดงว่ามึงพร้อม
อิสระ
อืม
ไอ้ตรงนั้นเขาเป็นจุดศูนย์รวมที่ต้อง
อ่า
อ่า
เล่นน้ำ
อ่าถือว่าพร้อม
แต่ตามซอกซอย
อ่า
อย่างซอยนวลจันทร์อย่างซอยรามอินทรา
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
เขาจะมีกองกำลังอิสระอยู่เป็นกลุ่ม
เป็นยอมยอม
อ่าเป็นหย่อมเป็นหย่อมหน้าบ้านใครหน้า
ๆเป็นหย่อมๆ
เป็นยอมเป็นยอม
บ้านมัน
มีถังน้ำมีสายฉีด
ยอมยอม อะไร
อ่า
และนั่งแดกเบียร์กันไอ้สัตว์
อิสระ เออ
อ่า
นั่งแดกเหล้าแดกเบียร์กัน
เปิดเพลงด้วยเปิดเพลงด้วย
เปิดเพลงด้วยเพลงเอาลำโพงมาตั้ง
เพลงตืดตืด
อ่า
เลยตึกตึก
อ่า
ตุ้มตุ้ม
ตึกตึกตึกอ่ะ
ตืดตืด
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ผมไม่เข้าใจว่ากูขับรถผ่าน มึงจะสาดรถกูทำเหี้ยอะไร
ยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้ว
ยังไงกูก็ไม่โดนแล้วมึงจะสาดรถกูทำไม
เออ
เออรถผมก็โดน
เมื่อบ่าย
เออ
ขับผ่าน
สาดหมด
สาดหมดผมก็คิดแม่งมีเด็กตัวเล็กๆนะ
อืม
สิบเอ็ดสิบสองขวบเล่นน้ำก็สนุกสนานเลยเล่นริมถนนเลยผมว่าอ่ะในเมื่อชอบสาดรถกูเดี๋ยวกูให้สาดรถเข้าไปจอดเทียบเลยเปิดจก
เออ เออ
ไอ้หนูสาด
นี่ถัดมาถัดมาเขาทำไง
สาดแม่ง แม่งหายกันไปหมดเลย
<laughs>
บอกไอ้หนูสาด
ก็ ก็พี่ทำ
สาดรถกู ไอ้หนูสาดรถกู
เปิดกระจกชวนด้วยเปิดกระจกชวน
เออ
มันไม่สาดไม่เข้าใจ
ด้วย แต่ถ้าปิดกระจกสาด
ไม่ถ้าปิดกระจกมันสาดอ่า
เออแต่นี่เปิดกระจกบอกเลยให้สาด
เปิดกระจกเปิดกระจกเชิญชวนเลยไอ้หนู
อืม
สาดรถกู
พี่เป็นเป็นผมผมก็ไม่กล้าสาดหรอกพี่พี่ทำหน้าอย่างเงี้ย